สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้วันเสาร์นะ วันนี้ป้าวรีจะมาทำอะไรนะ ป้าวรีจะลอง มาทำข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ตอนนี้ป้าวรีก็จะทำ จะทำน้ำกะทินะ อันนี้ เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าวรีจะใส่ เกลือลงไปนะ นี่นะคะ เกลือ ป้าวรีก็จะใส่ กะทินะคะกะทิมาจากบ้านเรานะคะ กะทิอร่อยดีนะสำหรับทำขนมนะคะ พอเสร็จแล้วก็ เปิดไฟนะคะ เอาเปิดไฟอ่อนๆนะ ป้าวรีเปิดไฟอยู่ที่เบอร์ห้านะ อย่าให้กะทิแตกมันค่ะ นะเดี๋ยวมาดูนะคะมาดูตอนต่อไปนะคะ ในระหว่างที่เรารอ น้ำกะทิ ป้าวรีก็ จะมาปอกกล้วยนะคะแล้วก็รอพักรอไว้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ทดลองเอากล้วยหอม มาทำ ข้าวเหนียวปิ้งนะ เอาละค่ะป้าวรีก็ได้กวนมาได้ที่แล้วนะป้าวรีเอาแค่นี้ค่ะ ป้าวรีพอใจแค่นี้นะคะเพื่อนคะ เราก็เดี๋ยวพักไว้ค่ะ นี่นะป้าวรีก็จะยกมาพักไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้เรากำลังรอข้าวเหนียวอยู่ค่ะ ข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่ค่ะใกล้สุกแล้วนะ เอาละค่ะข้าวเหนียวก็สุกแล้วเดี๋ยวป้าวรีจะเอาใส่ลงไปที่ น้ำกะทิของเรานี่ป้าวรีใส่ลงไปเลยข้าวเหนียวก็เก็บไว้ให้เขา อุ่นๆนะคะอย่าให้มันร้อนมากนะไม่รู้นะพี่สาวของป้าวรีบอกป้าแบบนี้นะคะ แล้วน้ำกะทิก็ ให้เขาอุ่นๆนะคะอย่าให้ร้อน ป้าวรีไม่รู้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะจะถามพี่สาวว่า ทำไมถึง ทำไมถึงไม่ให้ ไม่ให้น้ำกะทิร้อนป้าวรีก็เป็นมือสมัครเล่นนะคะยังไม่เก่ง อยู่ต่างประเทศป้าวรีก็มาหัดทำ อยู่เมืองไทยไม่เคยทำเลยค่ะซื้อทานอย่างเดียวเลยนะ เอาละป้าวรีก็ค้นเสร็จแล้วนะเก็บไว้แบบนี้เลยให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่ง ก็มาดูนะคะว่าเออเขาเซ็ตตัวหรือยังถ้าเซ็ตตัวก็เราสามารถมาห่อได้เลย สวัสดีค่ะ อ่า นี้ ข้าวเหนียวได้ที่แล้วนะคะ ป้าวรีก็จะมาทำเลยนะ ไม่ไม่รอให้เย็นหรอกค่ะ เขาก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ อ่า ป้าวรีก็จะมาห่อเลยนะ อยู่เมืองนอกไม่มีใบกล้วยนะคะเพื่อนคะ ป้าวรีใช้ฟอยล์ค่ะ ตักใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ใส่ลงไปประมาณนี้เนาะ ใส่กล้วยลงไป กล้วยหอมนะคะ แล้วก็ใส่ ข้าวเหนียวลงไปอีก นี่ป้าวรีจะห่อเป็นกรวยอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะ นี่เดี๋ยวจะใส่ปิ้งในนี้ค่ะ รู้สึกมันใหญ่ไปไหมคะเพื่อนคะ เอาละป้าวรีก็ได้ห่อมาหมดแล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้วนะไม่ใช่หมดแล้ว อ่าได้กี่อันเอ่ยเดี๋ยวนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ป้าวรีห่อได้เจ็ด ห่อนะคะ เอาลงเตาปิ้งเลยนะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่ามันสุกแล้วนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะป้าวรีก็ทำเสร็จแล้วนะคะเนี่ยได้ปิ้งแล้ว อ่าทีนี้ป้าวรีจะให้คุณลุงเป็นคนมาชิมนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเออป้าวรีเนี่ยเข้าข้างตัวเองอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะให้คุณลุงมาค่ะ
Looks nice. อืม อร่อยมากมาก Too hot, can't speak.
ค่ะป้าวรีก็ได้ให้คุณลุง ชิมดูแล้วนะคะ แกบอกว่าอร่อย ลองใช้กล้วยหอมนะคะ คุณลุงบอกว่าอร่อยมากค่ะ เขาชอบ คุณลุงนี่ชอบอาหารไทยมาก แล้วเขาก็ชอบของหวานไทยมากเลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆคะ ป้าวรีก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เนี่ยคือข้าวเหนียวปิ้งค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เก็บไว้พรุ่งนี้ เขายังไม่เซ็ตตัวเขากำลัง เขากำลังร้อนๆค่ะ เพื่อนๆคะเขากำลังร้อนๆ เขายังไม่ไม่เซ็ตตัว มันก็จะประมาณนี้ <laughs> มันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเซตตัว แล้วเขาก็จะเป็นก้อนออกมาเลยค่ะ ฝรั่งเขาไม่โกหกนะคะ เขาจะพูดความจริงเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆคะ ป้าวรีขอลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ